กันได้พอ
โลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตย
สวัสดีพวกนายเราครูธีเอง และวันนี้นะครับก็อยู่กับช่องของครูธีนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับก็เป็น Vlog EP ที่1นะครับครูธีตั้งใจที่จะหยิบกล้องขึ้นมาแล้วก็ถ่ายบรรยากาศในโรงเรียนว่า แต่ละวันเนี่ยเรามาเจออะไรบ้างในโรงเรียนนะครับ เพราะว่าทุกวันเนี่ยครูธีเจอพลังบวกเยอะมากนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะเขินๆหน่อยเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับไปเจอกันครับไปดูกันเลยครับทุกคน สวัสดีครับลูกสวัสดีครับอันนี้มาจากไหนกันครับ
มาจาก
ซ้อมเต้นที่โรงยิมใช่ไหมลูกโอเค bye bye ครับจุ๊บด้วยนะครับน่ารักมากอ่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับครูธีก็ขออนุญาตมาเปิดคลิปนิดนึงเนาะนะครับก็วันนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณสักบ่าย 3:40นะครับก็เด็กๆก็ใกล้ที่จะกลับบ้านกันแล้วนะครับรถตู้ก็มารอรับแล้วเด็กๆบางห้องก็ทยอยกลับบ้านแล้ว bye bye ครับ bye bye ครับน่ารักมาก bye bye ครับทุกคนครับเอาจริงๆเนาะก่อนที่ครูธีจะเปิดกล้องตะกี้ไม่มีนักเรียนสักคนหนึ่งใช่ไหมครับได้ดูครับทันได้เปิดกล้องไม่ถึงไหนนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงก่อนกลับบ้านแล้วนะครับเด็กๆมาเต็มเลยเนาะโอเคเดี๋ยวไว้ดูตัวเองนะครับลูกเนาะเดี๋ยวครูธีลงให้นะครับโอเคเอาไปเตรียมตัวเข้าแถวกลับบ้านนะครับเห็นไหมโน่นนะครับเรียกมาแต่ไกลแล้วโอเคเดี๋ยวลงในช่องครูธีเลยอันนี้เนาะ
ควรต้องไป
โอเคเอาไป น่ารักมากอย่าเข้ากล้องกันนะครับโอเคไปก่อนเดี๋ยวครูธีพูดกับท่านผู้ชมแป๊บนึง
บ๊ายบายค่ะ
bye bye ครับ bye bye ครับ
ครูอย่าลืมไปดูด้วยนะครับ
bye bye ครับ ได้ครับได้ครับ
บายชิก้าชิก้าดูขอให้ชูกีเป็นขอให้ ดู ครูตีเป็นนางยักษ์
เอาพูดใหม่พูดดีๆเร็วเอาน้องนะพูดดีๆ
ชิก้าดูขอให้ครูตีเป็นนางยักษ์ โอมเพียง
โอเคครับนี่มาจากไหนกันครับลูก
มาจากโรงยิมครับ
โรงยิมใช่ไหมคะโอเคเอาไปเข้าแถวกลับบ้านนะครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับชื่อเล่นอะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ
น้องอะไรนะลูก
น้องแบงค์ครับ
น้องแบงค์อยู่ปไหนแล้วครับ
ป.4/1 ครับ
4/1
ชื่อเล่นชื่อน้องกาฟิวครับ
น้องกาฟิลอยู่ปไหนครับ
ป.4/1 ครับ
ป.4/1อยู่ปไหนคะ
อยู่ป.4/1 ครับ
ป.4/1ชื่อเล่นว่าอะไรครับ
ชื่อเล่นว่าน้องเบนครับ
พี่ๆไปไหนกันครับ
ไปซ้อมวอลเลย์ค่ะ
นี่นักวอลเลย์โรงเรียนเหรอครับโอเคครับตั้งใจซ้อมนะโอเคขอให้ได้แชมป์เยอะๆนะครับ อันนี้แต่งตัวอะไรกันครับเนี่ย ฮะ เขาแต่งตัวอะไรกันครับเนี่ยแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรคะ
ชื่อเล็กค่ะ
อยู่ปไหนแล้วครับลูก
ป.5 ครับ
ป.5/1น้องอะครับ
ป
5/2ใช่ไหมครับแล้วนี่เขาแต่งกายแบบนี้ทำไมกันครับลูก
เต้นค่ะ
เต้นวันไหนเอ่ย
วันเด็ก
วันเด็กแห่งชาติใช่ไหมครับโรงเรียนของเราจัดวันไหนนะครับลูก วันศุกร์ใช่ไหมครับเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวไว้รอชมกันในวันศุกร์นะครับเนาะโอเคไปครับเชิญได้ บรรยากาศดีมากนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะเลิกเรียนแล้วนะครับเนาะลมเย็นสบายนะครับโรงเรียนของเราก็เป็นโรงเรียนที่อยู่ ในชนบทนิดนึงเนาะนะครับเห็นไหมนักเรียนก็น่ารักกันทั้งนั้นนะครับเนาะอยู่บนรถตู้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า สวัสดีครับ เฮ้ยแล้วโรงเรียนยังไม่เลิกทำไมรีบกลับบ้านจังครับเนี่ย
อยากเล่นโทรศัพท์แล้ว
อยากเล่นโทรศัพท์แล้วอันนี้บ้านอยู่ไหนกันครับลูก
ตาปูน
ป่าพลใช่ไหมป่าพลไกลนิดนึงนะครับใกล้จะภูผาเพชรใช่ไหมครับโอเค
ถึงแล้วค่ะ
อันนี้นี่วิ่งกี่รอบครับลูกนี่รถตู้รอบเดียวใช่ไหมมีเพื่อนกี่คนได้ในรถ
หลายคนครับ20 กว่าคนได้
20 กว่าคนใช่ไหมลูกเนาะโอเคเก่งมากนะครับเดินทางมาเรียนทุกวันเลยเนี่ยนะครับสาวๆเนาะอยากเข้ากล้องนะครับเนาะโอเคเยี่ยมมากนะครับนี่รถตู้ของเราก็ รับส่งทั่วนู้นเห็นไหมครับโบกมือมาแต่ไกลแล้วนะครับ <laughs> เห็นไหมวัยรุ่นวิ่งมาแล้วนะครับ สวัสดีครับอันนี้ไปไหนกันครับเนี่ย
ผมมาขึ้นรถตู้
โอ้อันนี้นี่บ้านอยู่ป่าพลหมดเลยเหรอครับลูก
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดมาก
ไม่ใช่
ไหนชื่อเล่นอะไรแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเด็กชายธนโชติสุขนุมังครับ
ชื่อเล่นพอชื่อเล่นพอ
ชื่อเล่นการ์ตูนครับ
น้องการ์ตูนได้อยู่นิ่งๆแหละน้องการ์ตูนอยู่ปไหนแล้ว
ป.5 ครับ
อยู่ป.5 อยู่น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นก๊อตครับ
น้องก๊อตอยู่ปไหนครับ
ป.5/1 ครับ
5/1อยู่ปไหนครับ
ป.5/1 ชื่อโตโน่ครับ
น้องโตโน่อยู่ป.5/1 นะครับ
ป .5/2 ชื่อโปเต้ครับ
ป.5/2
ป.5/2 ชื่อโปเต้ครับ
ทำไมชื่อเหมือนกันอ่ะ
ป .5/2 ชื่อปีเตอร์ครับ
โอเคข้อสุดท้าย
ป .5/2 ชื่อน้องทีมค่ะ
โอเคนะครับทุกคนก็อยู่ป.5 กันซะส่วนใหญ่ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อันนี้ Kru Sutee ถามหน่อยสิอยู่ป่าพลทั้งหมดเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ ผมอยู่วังไหนดอง
ผม
อ๋อวังโอ
มารถตู้กัน้นี้ผมมา
ผมอยู่ป่าพ้น
อยู่ป่าพลอยู่วังสายทอง
ผมอยู่ปานหนึ่ง
ก็ค่อนข้างที่จะไกลใช่ไหมลูกกี่นาทีได้กี่นาทีได้มาโรงเรียน
ผมอยู่บางก้าวนี่แค่
ครึ่งชั่วโมงได้ไหมชั่วโมงนึงได้ใช่ไหมลูกมากเยี่ยมมากนะครับโอเคเอา bye bye หน่อยเร็ว
บายบาย
น่ารักมากนะครับนักเรียนกลุ่มนี้นะครับโอเคอะไรนะครับ bye bye ครับ นี่ไปไหน
ไปลงยิมค่ะ
ไปโรงยิมกันใช่ไหมครับ เฮ้ยใครใช้น้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ย ถังขยะ bye bye ครับนี่ไปไหนกันคะ
ไปหอประชุมค่ะ
ไปไหนกันคะ
ไปโรงยิมค่ะ
ไปโรงยิมใช่ไหมลูกก็ทำอะไรกันที่โรงยิม
ใช่ค่ะ เต้นค่ะ
อ๋อไปซ้อมเต้นวันเด็กใช่ไหมล่ะคะ โอเคเดี๋ยวรอชมเดี๋ยวรอชม เอาอะไรครับ สีอันนั้นทำอะไรคะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรครับ ชื่อบิวบิวอยู่ปอไหนแล้วครับ น้องฟิล์มชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ น้องฟิล์มเป็นอะไรถึงตาแดงๆรู้สึก แพ้ฝุ่นใช่ไหมครับโอเค อ่ะ ในห้องนี้เดี๋ยวท่องคำขวัญวันเด็กให้ Kru Sutee ฟังหน่อยพร้อมๆกันด้วยครับ
คิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตยจากนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
เก่งมากครับ น้องพี่ๆงงเลยนะครับเพราะว่าน้องท่องได้เพราะว่าน้องเรียนกับ Kru Sutee ใช่ไหม Kru Sutee สอนแล้วพี่ท่องได้ไหมครับ
ไม่ได้
เดี๋ยวใครท่องได้เดี๋ยวให้100เอาเร็ว
ผมจะไม่ถูกครับครู
ลองดูก่อนเอาเร็ว เห็นไหมหนุ่มๆไม่ได้เลย เก่งมากเก่งมาก สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอเค บ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ Kru Sutee ก็มาถ่าย vlog เล่นๆที่โรงเรียนนะครับเพราะว่า วันนี้เนี่ยนะครับเด็กนักเรียนของพวกเราก็ใกล้จะเลิกเรียนแล้วนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยนะครับ Kru Sutee ตั้งใจว่าอยากที่จะทำคลิปเนาะแล้วก็ดูบรรยากาศในโรงเรียนของพวกเราว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยว วันศุกร์นี้นะครับโรงเรียนของเราก็มี การจัดกิจกรรมอะไรนะลูก วันเด็กพร้อมกับวันปีใหม่ใช่ไหมครับ มีของรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่ที่อยู่โซนนี้ก็มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับเนาะแล้วก็เด็กๆของเราก็ลุ้นรับรางวัลกันนะครับเนาะโอเคไว้เจอกันครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยบ๊ายบาย น่ารักมากโอเค โอเคได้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 